ในแม้กระทั่งในตลาดหลักทรัพย์ต่างๆเนี่ยถ้าต่างประเทศเขามาลงทุนในตลาดหลักทรัพย์ของประเทศไทย แต่พอค่าเงินดอลลาร์สูงขึ้น เขาได้กำไรจากบริษัทในประเทศไทย แล้วเขากลับไปแลกเปลี่ยนเป็นดอลลาร์มันก็จะทำให้เขาได้ดอลลาร์ในจำนวนที่น้อยลงเขาก็จะขาดทุนดังนั้นเวลาที่ดอลลาร์มันมันแข็งค่าขึ้น เขาก็จะมักจะถอนการลงทุนจากประเทศไทยไปลงทุนในประเทศเขาเพื่อป้องกันความเสี่ยงในอัตราแลกเปลี่ยนดอลลาร์ที่มันสูงขึ้น ซึ่งมันจะทำให้เขาขาดทุน ตัวเลขตัวต่อมาปัจจัยต่อมาก็ตัวเลขการจ้างงานของสหรัฐ ถ้าตัวเลขการจ้างงานมันออกมาสูงมาก มันก็จะเป็นแนวโน้มว่ามีอัตราเงินเฟ้อที่สูง ก็มันก็มีแนวโน้มว่าธนาคารกลางสหรัฐหรือเฟดเนี่ยเขาจะไปพิจารณาเพิ่มอัตราดอกเบี้ย ซึ่งถ้าเพิ่มอัตราดอกเบี้ย มันก็จะทำให้ดอลลาร์แข็งค่าขึ้นมาอีก ตัวนี้ก็จะเป็นมาตรวัดเงินเฟ้อตัวหนึ่ง ตัวต่อมานะครับดัชนีการอุปโภคบริโภคภาคเอกชน หรือว่าตัว พี ซี ไอ ซึ่งตัวนี้ก็เป็นมาตรวัดเงินเฟ้ออีกเหมือนกัน ถ้าตัวเลขตัวนี้ออกมาสูง มันก็จะบ่งบอกว่าอัตราเงินเฟ้อมันยังอยู่ในระดับสูง มันก็จะส่งผลให้ธนาคารกลางสหรัฐเนี่ยพิจารณาขึ้นอัตราดอกเบี้ย หรือว่าคงอัตราดอกเบี้ยในระดับสูงต่อไป มันก็จะส่งผลให้ไอตัวค่าเงินดอลลาร์อีกนั่นแหละสูงขึ้น เมื่อใดที่ค่าเงินดอลลาร์สูงขึ้น ราคาทองคำมันก็จะลงนะครับ มันจะสวนทางกันนะครับ ราคาทองคำกับค่าเงินดอลลาร์ ดัชนีรายจ่ายเพื่อการบริโภคส่วนบุคคล ตัว พี ซี อี เนี่ยจะเป็นมาตรวัดเงินเฟ้อเหมือนกัน เวลาธนาคารกลางสหรัฐเขาจะพิจารณาขึ้นอัตราดอกเบี้ย เขาจะพิจารณาให้น้ำหนักมาที่ดัชนี พี ซี อี มากกว่าดัชนี พี ซี ไอ